สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วมื้อนี้รอบคลิปที่สามนะพี่น้องตอนนี้เรามาถ่าย
สวัสดีค่ะพี่ปันปัน
น้องสาวคนสวยก็ยังยางกำลังยางหาเต็นท์วะเต็นท์อยู่ไส
นี่นะ วิธีที่ไม่อยากให้เต้นไปก็คือนี่หาสมอไม่เต่า
เหรอ
เลิศลบมากกับบอไป
มันต้องหายังไงซื้อยังไงอ่ะ
หนูสั่งในลาซาด้า
เรียกว่าสมอเหรอ
ใช่
โอเคถ้าขี้เกียจสั่งแล้วจะให้เธอสั่งให้ดีกว่า
ซื้อไม่ให้เขาเจ้า เพราะเขาเขาสั่งมา
ต้องสั่งมากี่อันน่ะ
ก็ขาเต้นเรามีสี่อันก็สั่งสี่อัน
มันมันมันมาเป็นเซตหรือว่าแล้วแต่เราจะสั่ง
ใช่แล้วแต่เราจะสั่ง
โอเคขอบคุณมาก
พี่ปันกินข้าวยัง
พี่
เป็นพี่ปันอยู่นี่นะ
ฮะ
แต่ยางพานหน้าวงยาน
โอเคค่ะขอบ
เขาจับว่าเรามุ่งไงเพราะว่ามันร่มวงยานเขาจับว่าถ้าเราเอาขึ้น
โอ้
เขาบอกว่าจะฝาเอาขึ้นเดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวมันเสียพังเตือนเขาวะ
บ่
แม่
เออพี่กำลังหาหม่องสั่งอยู่นี่
อะไรนะ
กำลังหาที่จะสั่งอะไรเงี้ยเลยอะให้เพิ่นมาส่งแหมให้เพิ่นมาส่งหลังฮ้านเลยยึดไว้แล้วนะทุกคน <laughs> ย่านปลิวไปนำเต็นท์เพิ่นว่าอืมอ้ายตกน้ำแหน่ตกน้ำแหน่ปลาตกตกน้ำแหน่ลงไปจั่งใดเหือมันคือบ่มีหม้องลงอ่ะเอาล่ะพี่น้องพ้อแนวมักแล้วแต่ก่อนแต่ก่อนทำงานอยู่โรงเรียนไทยสงฆ์นะทุกคนนะปัญปันเนี่ยตกเกือบทุกมื้อทุกวันเลยตกปลาเพราะมันอยู่ใกล้บึงบึงบัวขาวเพิ่นว่า <laughs> หนูกำลังจะไปตกปลา <laughs> ลูกสาวแม่กำลังไปตกปลา <laughs> สวัสดีครับแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คุณแม่เลยนะคะ
วิ
แม่วิ
ค่ะร้านส้มตำเอื้อยวิ
โอ้เพิ่งเห็นตัวจริง โอ้น่าสนใจมีคนนี้นี่เองที่ว่าเราเจอแต่ชื่อแต่ไม่เคยเจอหน้า
เหรอ
เจอตัวจริงสักทีนะคะสวัสดีคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าดีใจมากร้อยเอ็ดคุณแม่มาหาปะเราไปไปเต้นกันค่ะแม่แม่แม่จะมางานไหมคะหรือว่าแวะมาหาลูกเฉย
อืมมันไม่ไม่ได้มาหรอกมันคนเยอะ <laughs>
เอฟ ซี เราก็จะเป็นสไตล์คุณแม่คุณหนูมากจะไม่ค่อยชอบความวุ่นวายเท่าไหร่แต่มักเบิง
ใช่ <laughs> แต่ชอบดู <laughs> แต่คนมันเยอะ
แม่วีร้านส้มตำเฮงเฮงรวยๆขอบคุณคุณแม่นะคะเบิ่งเพิ่นป๊าดพี่น้อง
ค่ะ สามตำตำทะเลตำข้าวโพดตำลาว
เขาต้องเห็นหนูกินออกช่องบ่อยๆแน่ๆเลยถึงรู้ว่าหนูชอบกินขอบคุณคุณแม่มากคุณแม่จอดรถไว้ไสค่ะ
ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะอยู่บ้านนี่แหละค่ะ
ใกล้ๆนี่บ่ค่ะ
ค่ะอยู่บ้านท่าแสดงนี่แหละ
โอ้ขอบคุณคุณแม่วิมากๆนะคะถ่ายรูปเพิ่นไว้ก่อนเพื่อจำหน้าไว้
<laughs> มอเตอร์ไซค์มาส่งค่ะ อื
นำหน้าคุณแม่ไปนะคะ โอ้ มือสั่นหนึ่งสองสามนี่คุณแม่วิฝากอุดหนุนร้านส้มตำคุณแม่วิในด้วยขอบคุณมากๆนะคะเฮงๆลำๆรวยๆค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ <laughs> เพิ่นเอาส้มตำมาให้สามถุงพี่น้องอ้ายหนูตกปลาน้ำตกน้ำคือเก่าบ่ทันนี่ละความพยายาม แต่ว่าปลาน้ำชีมันตกยาก ตกยากมาก โอ้ เป็นอันนี้นอนบ่ นอนเหรอ ไม่ได้ตกอันนั้นเหรอ แบบนอนเหยื่อเหรอ เฮ้ยได้หลายตัวแล้วเหรอ ใส่ใส่
นี่เออในตะกร้า
ทุกคน หนูบ่ถนัดอันแบบแบบนอนอะถนัดแบบตี ตีแบบปลาชะโดอะแต่แบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ถนัดได้ตีป้าบรรยากาศดีแห้งพี่น้อง ขอบคุณคุณแม่วิมาร้านส้มตำมากๆนะคะ เอาส้มตำมาฝาก <sighs> บรรยากาศไหมโดนเราบ่ได้มาอยู่จั่งซี้
บรรยากาศดีมากเลย
มีแต่นอนในห้องแล้วมาทำงานนอนในห้องทำงานแล้วก็นอนป่วยอยู่ห้องโดนแล้วคิดฮอดบรรยากาศความเก่าความหลังของปันปันเด้
สุดยอดบรรยากาศ
สอนนักเรียนอันเฮ็ดงานเสร็จแลงมาออกไปตกปลาอยู่บึงบัวขาวปลาสูตรกับปลาชะโด ตกปลาสูตรมาเพื่อล่อปลาชะโดใหญ่
อืม
แล้วก็ตีปลาชะโดน้อยอืมได้แล้วตัวหนึ่ง
แม่น้ำชีมีปลาชะโดด้วยเหรอ
ฮะ
น้ำชีมีปลาชะโดด้วย
มันบ่แม่นน้ำชีมันเป็นบึงบัวขาว อยู่บุรีอยู่พุทไธสงบุรีรัมย์ถ้าน้ำชีหนูไม่กล้าไปไปตี
อ๋อบัวขาว
มัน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 อันตรายนะผู้หญิงเนาะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นสวนสุขภาพ
เรียกว่า เรียกซื้อซื้อหม้อมากลางปลาเขาเนี่ย
จั่งซี้มันต้องเอามองคันตีมันบ่ค่อยได้มันมืดบ่เขาเจ้ามีแล้วบ่
เขาเจ้าได้หลายหลายมื้อเช้านี่
อืม
เขาเจ้ากลางแค่นี้แล้วนี่
อืมโอ้ยนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เขาได้เป็นลาว
ลาวเหรอ อืมพู้นน่ะ
ลาว
อันขาวๆอยู่นำริม
แม่น
จั่งซั้นน่ะเป็นตาได้หลายกับได้พวกปลาตองดีดีเด้อจั่งซั้น
แม่นอุ้ยขึ้นขึ้นดีอยู่เดะนี่
ตัวตัวใหญ่ๆบ๊วยขึ้นบ๊วยขึ้นป๊าด
เจ้าใส่
ทุกคน
เขาใส่ละ ใส่รัดไปทางคุณ
พี่น้องทางบ้านนะคะ ท่านใดนะที่มีร้านเบ็ดร้านหยังอยากโคอยากแบบว่าโปรโมตอยากขายอยากหยังก็ฝากปันปันได้ปันปันหาซื้อเบ็ดอยู่ค่ะ เพราะว่ากลัวไปสั่งใน Shopee แล้วเอามาแล้วมันอ่อนแหมมันหักไว
อ๋อ
ปกติมีแต่ว่านักเรียนลักเอาแล้ว
แล้วนั่งนั่งตกปลาเหรอ
หนูชอบตกปลานะ
นั่งตกปลาเหรอ
ใช่ตกมาประมาณสองปี ปีกว่าสองปีส่วนมากจะเป็นปลาขาวปลาชะโด
อืม
แล้วก็ปลาปลาตอง
ปลาตอง
แม่นค่ะได้แต่จั่งซี้ล่ะ
ปลาตองนี่เขาว่าตรงแมงละง่ำ
ใช่ไหม แต่หนูก็ใส่เหยื่อธรรมดา ใส่คือจั่งเหยื่อปลานิลนี่ล่ะ
ถ้าชะโด ชะโดต้องปลาดุก
ปลาดุกบ่บ่เคยได้
ปลาดุก พวกปลาดุก
ส่วนมากก็
ชะโดส่วนมากแล้วตีเหยื่อปลอม
ส่วนมากเอาห้ำกับเครื่องแนวตกปลาสูตรปลานิลนั่นล่ะ
เอาตัวตกปลาขาวเป็นล่อปลาชะโด
อืม แม่น มันเป็นห่วงโซ่อาหารพี่น้อง
ปลาหน่อยเรา บรรยากาศดีมาก
โอ้บรรยากาศเด้เนาะ โอ้ย มากวนเราส่ำนี้ล่ะคันว่าจั่งซั้น อืม เอาส้มตำมาให้ด้วยนะถุงหนึ่งเอาไว้กิน แบ่งกัน เนี่ย เอา
อะไร
นั่น แบ่งกัน
อ๋อของครับอืม
แบ่ง ค่ะ ขอบคุณแม่วิมากๆนะคะ แม่ฮักจากทางร้อยเอ็ด ขอบพระคุณมากๆนะคะ บ่ <laughs> บ่รู้สิขอบคุณจั่งใดเพิ่นแบบมาแบบลำบากแรงนะ ทุลักทุเล แต่ว่าบ้านเขาอยู่ บ้านแม่เขาอยู่ใกล้ๆนะทุกคน เพิ่นมาหาลูก เพิ่นฟ้าวกลับ เพิ่นเอาตำปลาตำหยังมาให้กิน เดี๋ยวจะไปแบ่งพี่สุด้วย เต็นท์อยู่ทางไหนเอ่ย ไอออกอองแล้ว ไหนน้อเต็นท์เราอะ ปันกำลังสั่งเต็นท์อยู่นะคะทุกคน เต็นท์หัก หักแล้วก็หักแล้วหักอีก จนคนกางเต็นท์แบบระวังแบบอย่างหนักเลย เพราะว่าปันไม่รู้จะสั่งซื้ออะไรทางไหนได้ง่ายๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้แวะเข้าบ้านเลยทุกคน อยู่แบบ ระแวงตลอดว่าลมมาแรงมันสิทับบ่ น่าจะเต็นท์นี้แหละ เต็นท์ปันอะ เธอพี่เอาส้มตำมาฝาก
ค่ะ
แม่ฮักพี่เอามาฝากอะ คนละถุงกัน
ขอบคุณครับ
ออกวันละรถ โอเคครับ
แอด
ปลั๊กไฟกับบ่ได้ซื้อไปหาซื้อบ่ได้ ทำไงดีไม่ค่อยมีปลั๊กไฟเลยปลั๊กไฟใหม่ เดี๋ยวรอน้องเขาจัดของกันนะทุกคน โอ้บรรยากาศอึมครึมไปแล้ว ไฟท่านไหนมา สำหรับคลิปนี้ ก็มีอย่างหลายค่ะ มาให้เบิ่ง บรรยากาศอีกรอบในด้านของแม่น้ำชีบรรยากาศของการ ไทบ้านของเรานี่แหละค่ะปุ่นก่อนปันก็ชอบตกปลาเนาะ หลังหันนี่มันก็สดชื่นจังซี่นี่เอง รู้สึกได้กลับมายืนตรงจุดเก่าบรรยากาศเก่าๆแล้วทุกคน เฮ้ยสบายใจขึ้นเราได้มาหลังหันเร็วขึ้น สวัสดีพี่กาค่ะ Happy birthday to you
โอเค ขอบคุณนะ
<laughs> ว่ามีของขวัญมาให้เลยจักสิไปซื้ออีหยังอยู่ไส เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะเป็นของขวัญย้อนหลังเด้อพี่ก้า พี่ก้าเดี๋ยววันเกิดของขวัญวันเกิดย้อนหลังเด้อ ไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรที่ไหนยังไง
โอเคไม่เป็นไร
<laughs> โอเค มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณนะ
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ